ทำอะไรอ่ะ
อ่า <coughs> อ่า <coughs> โทษที อากาศมันเย็น อากาศมันเริ่มเย็นแล้ว แล้ววันนี้เรา
เติมเหมาแฮะ
มาเจอกันมืดแล้วใช่ เริ่มหนาวแล้ว เจอกันมืดนิดนึง มางานเพิ่งเพิ่งจะเสร็จพอดีเก็บรถเข้ามาอีกสามสี่คัน นะครับ
อ๋อ
ก็วันนี้เดี๋ยวพามาดู อ่า ฟอร์ด เอเวอเรสต์ ปีสองพันสิบ
สีของหลังสิบด้วย
ฟอร์ดเอเวอเรสต์นะ ปีสองพันสิบ นะปีสองพันสิบ มาดูกัน ให้ดูล้อก่อนโหด เป็นไงเป็นไงล้อโหดไหมอ่าใช่ล้อโหดไหม
โหทำไมท้อไพ่ยัง
อ่าดอกเต็มนะ ดอกยังเต็มอยู่ อ่าดอกดอกนี่รู้สึกยังนิ่มอยู่อ่า
เต็มเลย
นี่ครับมาดูด้านหน้าเลย เป็นไงครับเดิมๆอ่าหน้าเดิมๆสวย
เติมเติม
อ่าหน้าเดิมสวย ภาษี เต็มนะภาษีหกแปดนะ
เต็มด้วย
อ่าใช่ภาษีหกแปดนะไม่ใช่ไม่ใช่ภาษีที่ติดอยู่นี่นะภาษีหกแปด
อ๋อ พวกแอบ
อ่าภาษีหกแปด อ่า รอบคัน อ่าดูรอบคันเลยเดี๋ยวราคาเรามา เฉลยท้ายคลิป
หายทิพย์
อ่าเดี๋ยวราคาเรามาเฉลยท้ายคลิป อ่าอันนี้ชมความสวยก่อน อ่า นี่นะ
ฮะ
นี่อันนี้อันนี้คือของของมันเองนะ
มีหู หู หูพิวด้วย
อ่าใช่อันนี้คือของอ่ากู้ตัวโรงงานลาว
โอ้เอาเลย
ลาว ลาว
เอาผ้าผ้า
ไม่ใช่อันนี้เป็นราวอ่ารับเหล็กเหล็กหลังคา
เหรอ
อ่าเอาไว้เผื่อใส่ เหล็กหลังคาไว้วางของวางขึงไว้แคมปิ้งไงเพราะช่วงนี้เป็นช่วงอ่าหน้าหนาวแล้ว
หน้าหนาว
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะเหมาะมากเลยไปได้ทั้งครอบครัวเลยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ไปได้หมดนะในราคาที่ย่อมเยาอ่าในราคาที่ย่อมเยา
ความเมาอีกแล้ว
อ่าดูข้างในเลยนะดูข้างในไปเลยดีกว่า นี่เดี๋ยวรวบรัดตัดตอนเลยเพราะมันเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวมันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะอ่าเป็น
โอ้
เอส ไอ เอส Airbag คู่นะ
เป็นอันนี้ด้วย
อ่า เอส ไอ เอ็กซ์ Airbag คู่แล้วก็เกียร์ธรรมดา วิทยุแอร์เย็นช่วงล่างดีแน่นอนของเราช่วงล่างต้องดีแล้วก็อ่าเครื่องต้องดีพร้อมเดินทางเสมออ่า อ่า นี่เป็นไง อ่าบอกพับได้นะ อ่าพับได้หนึ่งตอนแล้วเดี๋ยวมันมันดึงไปข้างหน้าได้อีกตอนหนึ่ง อุ้ย
เอา ไม่ได้แล้ว
ได้ เดี๋ยวไปไงวะ ไงปรับนอนได้ด้วยพับมันพับพับขึ้นมาได้อะสามารถเก็บได้แล้วเบาะหลังก็สามารถพับได้อีกมา มา นี่มาดูด้านหลังดูด้านหลังกว้าง อ่าดูด้านหลังกว้างอ่า เป็นไง
โอ้
อันนี้อันนี้พับได้นะพับเก็บได้อีกนะ อ้าว เปิดผิด ดูเนี่ยจริงๆอะมันพับได้อ่าใช่มันจริงๆมันพับได้
ถึงไม่ติดแล้ว อุ้ย
นี่ไง อ่ะ นี่เป็นไงจริงๆมันพับลงไปเลยนะ
อืม โอ้
มันพับราบลงไปเลยนะพอดีมันติดบันติดเบาะโน้นเบาะตอนสอง
อย่างนี้เตะเตะอื้ออื้อลองได้เหรออันนี้
อ้าวใช่ก็คือวางวางอ่าแก้วน้ำ สำหรับคนหลังแล้วก็ส่วนนี้เป็นไฟ
โอ้โหมีใครให้พร้อม
โอเคมีไฟหลังด้วยมีแอร์ด้วย
โอ้ลอง
นะมีแอร์ทั้งหมดสามตอนตอนหน้าตอนกลางตอนท้ายปรับอุณหภูมิ แยกกันนะแอร์
อ๋อ
อ่าแอร์ตอนสองตอนสามเนี่ยจะปรับรวมกันส่วนตัวหน้าเนี่ยจะปรับแยกกันอ่าแอร์ใครแอร์มันนะ
แบบนี้ใครแชมป์ปีมึงโห
โอเค
ลองไงเขาใครอาย
ใช่โอ้โหคุ้มเลยใช่เจ็ดคนแปดคนก็ไปได้เก้าคนก็ได้นะอัดกันหน่อยนะอัดกันหน่อยอัดกันหน่อยอ่าแล้วก็มีของเขิงอะไรแล้วก็วางใส่ขึ้นมาบนหลังคาอะไรเงี้ย
คุ้มเลย
อ่ามาอันนี้เป็นยางอะไหล่นะ
ฟังอะไร
อ่าอันนี้เป็นยางอะไหล่ดูช่วงล่างก่อนดูช่วงล่างก่อน ดูช่วงล่างก่อนงามงามไหม เป็นไง
โอ้
เป็นไง นี่สวยนะข้างล่างอ่ะ
โห สวยเลย
สวยนะมีแหนบด้วย นุ่มนิ่มการทรงตัวดีกันโคลงพร้อม อ่า มาฝั่งนี้บ้าง สวยอ่ะคือคือสวยเลยอ่ะรถอ่ะ บางๆเดิมๆอ่าบางๆเดิมๆเลยตัวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวดูแอร์ตอนสอง นี่เป็นไง อ่ามีไฟไหมเนี่ยเดี๋ยว ไฟมันอ่าโอเค นี่คือแอร์ เปิดอ่าตอนสองนะมีไฟพร้อมพร้อมอ่ะคือพร้อมเลย
แหม
ดูไมค์กันดีกว่ามา อืม ไมค์สองแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เลขไมค์อ่ะแม่สวยเนี่ยอันนี้คือสไตล์ของ
สวยเลย
Ford มัดอ่าสไตล์ Ford สไตล์ Ford เป็นอ่าเรือไม้สีแดงอ่ามันจะดูสปอร์ตหน่อยอ่านะแล้วก็ฟังเสียงเครื่องเลยเนาะโอเคเนาะ นี่ต้องรวบรัดหน่อยเพราะว่าเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้ว นี่เป็นไงสตาร์ทออกมานี่คือแบบโหเสียงเงียบเสียงเงียบมากเลยอะเสียงเสียงแทบไม่ได้ยินเลยอะขนาดเครื่องดีเซลเนี่ย อืม <laughs> อย่างกับบอสเลยไฟ เกือบจะหลับมากเลยไฟ นี่เป็นไงสวยไหม
สวยเลย
อ่าห้องเครื่องสวยเดิม นะแล้วก็เครื่องเครื่องเงียบอ่าเครื่องเงียบอันนี้เป็นสไตล์ของมันเลยนะเสียงเครื่องอ่ะ
เพจกับโลโก้เดิมไหม
อ่าเพจเดิมครับเพจเดิมเพจเดิมโลโก้เดิม อ่าอันนี้อันนี้คือของเดิมโรงงานเลย ครับ
ขับเติมเลย
เอ บี เอส ด้วยอ่ามี เอ บี เอส ด้วยน็อตไม่กระดิกเลย ไงนี่ จุดเดิมทั้งหมดอ่ะ ใครได้ไปโคตรคุ้มเลยอ่ะ จริง โคตรคุ้มเลยแล้วช่วงนี้ด้วยช่วงอ่า <laughs> ช่วงช่วงช่วงเข้าหนาวด้วยอ่ะกำลังดีเลยอ่ะโอเคมาเดี๋ยวมาดูราคากันเลยเอาเฮ้ยราคาล้าวอ่ะ
นะ
ล้าวอ่ะล้าวล้าวถึงก็แตกอ่ะ
ขอเขาหน่อยเขาไป
ล้าวเลยล้าวล้าวเลย <laughs> ราคาถึงก็แตกอะเห็นไหมพอปิดฝาโปรงปุ๊บเครื่องเงียบเลยไหม
เงียบเลย
ไม่ได้ยินเสียงเลย อ่าตัวนี้ ฟอร์ด เอเวอเรสต์ นะเจ็ดที่นั่งปี สองพันสิบ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล
ดีเซลด้วย
นะดีเซล common rail อ่าตัวนี้ประหยัดอยู่นะ ฟอร์ดตัวนี้ประหยัดอยู่รุ่นนี้นะครับประหยัดอ่า ล้อล้อออฟด้วยอ่าล้อออฟด้วยอ่าหล่อๆเลยพร้อมล้อเลยอ่าเครื่องเครื่องนี่ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะเราเราเราดูแลให้แล้วเราเวทแล้ว
รอท็อปมาด้วย
ราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแผงแค่หนึ่ง
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทปีสองพันสิบเจ็ดที่นั่งเอเวอเรสต์ อ่ะ โอนให้ด้วยปะ
เออเออไม่ยี
โอนให้ด้วยอ่าโอนเปลี่ยนชื่อให้เลยอ่าโทรมาได้เลยครับโทรมาติดต่อได้เลยอ่าโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกสามเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสองสองแปด หรือศูนย์เก้าห้าสี่เก้าสามห้าสองห้าเก้านะครับหรือหรือแย้วหรือหรือสามหรือเลยนะ
หรือทางกลางลิฟต์
<laughs> เออ หรือใต้คอมเมนต์
ใครคอมเมนต์
อ่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็จะมีอ่าเบอร์โทร
ทิ้ง
อ่า
ทิ้งเฟซ
ลิงก์อ่ามีลิงก์มีเฟซมีอะไรพร้อมหมดทุกอย่างช่องการช่องทางการติดต่อเนี่ยมีให้ครบหมดเลย
หาง่าย
หาง่ายถูกต้องครับหาง่ายแล้วก็อ่าที่ตั้ง ที่ตั้งมีชัดเจน
ตีทางนี้เอง
อ่ามีชัดเจนครับมีชัดเจนมีอ่าหน้าร้านชัดเจนนะ ของเรามีหน้าร้านชัดเจนสามารถแวะมาหาแวะมาคุยกันได้ถ้าผ่านมานะถ้าใครมาจากอ่ากรุงเทพ มาจากทางกรุงเทพทางใต้จะขึ้นไปเชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ผ่านแวะหากันได้แวะมาคุยกันได้แวะมาดู มาชมกันได้ นะครับก็ยังไงก็อ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องอั้นซิ่งรถสวย นะฮะมีจริง ตามตามตามปกตรงปกมันไม่ใช่ตามปกตรงปกเอ่อมีจริงตรงปกพร้อมไม่ต้องกลัวนะครับของเราของเราชัดเจนอ่าของเราชัดเจนนะครับ
สามหก
ถ้าด่วนรีบร้อนโทรมาเลยครับโทรมาได้เลยนะครับยังไงรถก็เป็นของท่านแน่นอนถ้าโทรมานะแต่ถ้าทักข้อความมานี่อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะนะอาจจะใช้เวลาช้าหน่อยแต่ถ้าโทรมาปุ๊บนี่คือยังไงก็รถเป็นของเป็นของท่านแน่นอนนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ชอบปะ
เอาไปเลยราคานี้ อ่าเอาไปเลยครับราคานี้ โอนให้พร้อม ยังไงก็โทรมาคุยกันโอเคครับยังไงยังไงวันนี้ขอขอตัวไว้ก่อนมืดแล้ว
มือแอะ
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วเดี๋ยวเก็บไฟก่อนมืดแล้ว บ๊ายบาย